ยเหี้ย
อาจจะไม่ได้สักบาทเลย
ใส่คลิปผิด เวท
เช่นกัน
เอซี
เราตั้งใจจะให้คุณโอน แค่ ไม่เป็นไร โอเค ขณะที่ทีมงานของผมกดเข้าไปที่ลิงก์เฟซบุ๊กของแม่ค้าผลไม้ที่รับโอนเงินที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊กนี่นะครับตามเนี้ยปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหมฮะ เราไปเจอเฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อโปรไฟล์ว่าออนจุดแล้วก็ลืมจุด ถามว่าครับ
ไหนตกอีกหนึ่งหัว
นะพี่
จบที่กูทำมาทั้งหมด
ใช่
วันนี้ที่กูไปฟาร์มมาทั้งหมดจบแล้ว
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ
จบแล้ว
จบชีวิต
เรา
หมด
ซีมาเอาไปดิเนี่ยเสร็จละ
โพลนะ
ไม่เหลืออะไรเลย
เราทำโพลในออนไลน์ของเราตอนนี้นะขอดูโพลนิดนึง
ไอ้นะซีเหรอ
คุณคิด ฮะ
ซี
จะให้อ่านโพล
ซี
มีสองโพลนะครับเพราะตอนแรกเราทำโพลไปก่อนนะพี่ดาว่าไงคุณช่วย
เรียกมันออกมาดิ
โพลแรกเราถามว่าคุณคิดว่าแม่ค้าลอตเตอรี่
มองเนี่ยเบ็ดมึงเนี่ย
แม่ค้ามีลอตเตอรี่ตั้งแต่แรกหรือไม่ หมายถึงว่าตัวเขามีลอตเตอรี่ตั้งแต่
ไม่เหลืออะไรเลย
มีแล้วขึ้นไปแล้ว50% ไม่เคยมีแต่แรก29ไม่แน่ใจ20%ครับ
ยิงมันดิ
นี่คือผลโหวตไม่
ที่ไหน
มีอะไร แค่ความคิด
คนโอ
ผลโพล
อ้าวมันอยู่ตรงเราเหรอวะ
พอเรื่องราวเกิดคุณผู้ชมครับเราเลยเปลี่ยนโพลถามว่าคุณคิดว่าคน
มันย่องมาแล้ว
คุณดาเนี่ยจะได้เงิน
เอา
คืนจำนวนหรือไม่ ได้ 2%
มึงย่องมาทำไมไอ้สัตว์
เอ้ยรถถังรถถังรถถัง
ได้
ล็อกม้วนไปล่ะก็มา
5% แต่
มีอีก
นะครับ
แล้วก็เสื้อผ้าถึงไหนแล้วนะให้ดอน
มีไหม เชื่อว่าจะต้องได้
หลังเข้า
นะครับ คุณเจนครับ
โอ้ยอะไรวะ อู้
ผู้อยากจะทางออกนะครับ อยากจะบอกอะไรคุณได้จริงๆนะตอนนี้นะครับ
เวลาเก็บของอยู่ตรง
ขอโทษครับ เจน
ไปเอาช้อนมาตักกระถ้วย
ไม่จับ
แล้วก็เอามะม่วงมานี่เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูรีบกลับไปบันทึก
ไม่ถึง
แต่อาจารย์ถูก
พี่เจนเอาอย่างนี้ที่ผมว่าถ้าไม่พี่เจนได้รับทราบผมเพื่อให้พี่เจนได้รู้นะแต่มันไม่ใช่วันสิ้นสุดของโลกนะครับ มันจะมีทางออกในหลายๆเรื่อง
ลันแล้ว
นะครับพี่เจนก็กำลังใจให้นะ
ระวังมันเอา AR57 ยิง
ฮะ
โอเคผมก็ไม่รู้จักพี่เจนเนาะ ผมไม่รู้จักเนาะ นะ โอเคไหมพี่เจน
เจอแล้ว
มีระเบิดไหม
ครับ ขอบคุณนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเรารอติดตาม ผลเนาะ
เหี้ยแม่งโดนสลัก โอ้อยู่นี่ตัว
ใส่ไหนอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไหนติดยุด
พี่ดาครับไม่ครับ
อืม
ของดีฮะ
เฮ้ยชอบวันนี้วันหยุดยังกันลุง
ชวนกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณ
แป๊บเดียว
เอาไว้ได้ปะ
เรานะครับยาเอไฟตรามังกรทอง
มึงค่อยไปซื้อใหม่
บรรเทาการวิงเวียนศีรษะ
แลกกัน
หอมเย็นชื่นใจจากบริษัทโอสถนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ดีวายอันละไม่กี่บาท
ก็ไม่ได้ออกไปก็มึงออกไปบ่อย
บ่อยไหนเนี่ย นานทีปีหน
แจกที่ละหลอดนะจ๊ะได้กินกันน้ำไม่ตก
เหมือนกันมึง
จบได้สองคนตายาย
ว้าว ทำไมมือของคุณถึงสกปรกขนาดนี้ รีบเช็ดมือของคุณแล้วฉันจะเปิดให้คุณนี่คือผ้าขนหนึ่งอัน ขนาดเท่าแท่งขนม เมื่อเปิดออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆใส่ลงในน้ำแล้วคลี่ออกเป็นผ้าขนหนูใหญ่ภายใน3 วินาที ซึมซับได้ดีมากและไม่ติดขัดไม่ว่าจะดึงแรงแค่ไหนก็ตาม สะดวกมากที่จะนำติดตัวไปด้วยเมื่อเดินทางหากต้องการรีบคลิกด้านล่างรูปนี้เลย
จะทำอะไรกูลืมไปแล้ว
ขายได้เต็มที่เลย
ได้ค่ะ ของไอ้นี่
Hi! Granada! Verga! Now go flank him! Run! Granada!
หมดแล้วจะโอนให้ เนี่ยข้าวเหนียวม่วง กินป่ะ โอนกินป่ะ
Run!
กูแต่
Rodéalo, güey! Surround him! Want to know what happens to trespassers?
วางแล้ว
Verga! Now go flank him!
ไม่นะ
ไม่หวัง จะเข้าเฟซบุ๊กถามเพื่อน
เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีใครโพสต์ละ
ไล่ถามเพื่อนแล้วก็ได้
Where's everyone? Reagrúpense aquí!
ตอบไปแล้ว
เซตหกนะตัวยิงเรา ตายห่างหมดแล้ว
วันดีวันจันทร์
เดี๋ยวมันตายมันแข็งอยู่
Rodéalo, güey! Surround him!
เปิดไว้
แต่ที่หนูคิดไม่ออก
ก็เหลือร้อน
ทำไมคุณแจ็ค
น้อยเราเลย น้อยติดพุทธปะล่ะ ไปโดน ทนาย เชี่ออกเป็นล้านไหนหัวหนึ่ง